รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ModernMom
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ModernMom เพื่อสมดุลชีวิตของคุณแม่ยุคใหม่เป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ ยกเว้นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ผู้ใหญ่อย่างเราเรายังเจ็บป่วยไม่สบายได้ง่าย เพราะฉะนั้นเด็กน้อยนะคะที่ภูมิต้านทานยังไม่ดีเท่าผู้ใหญ่ ถ้าเกิดเราไม่ดูแลเป็นอย่างดี ก็ยิ่งอันตรายหลายเท่าเลยค่ะ และวันนี้ค่ะซินดี้มีอากาศ สาม แบบนะคะที่เด็กๆควรหลีกเลี่ยง แบบแรกก็คืออากาศที่ร้อนเกินไปค่ะ เพราะว่าทำให้เด็กน้อยเป็นผื่นคัน แล้วก็ไม่สบายได้ง่าย แต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่ช่วยให้ป้องกันแดด หรือไม่ก็ทาครีมกันแดดสำหรับเด็กโดยเฉพาะค่ะ แบบที่สองก็คืออากาศที่ปนเปื้อนด้วยมลพิษ เช่นบริเวณใกล้ถนนที่มีควันรถเยอะ หรือไม่ก็บริเวณโรงงานอุตสาหกรรม เพราะว่ามลพิษที่อยู่ในอากาศทำให้เด็กเสี่ยงต่อการเกิดโรคหอบหืด โรคภูมิแพ้ และก็โรคหัวใจได้ง่ายนะคะ ส่วนอากาศที่สามก็คืออากาศที่มีเกสรดอกไม้เยอะค่ะ เพราะว่าเกสรบางชนิดทำให้ลูกน้อยอาจจะเป็นภูมิแพ้รุนแรงเฉียบพลันได้นะคะ พบกับสาระบันเทิงดีๆแบบนี้เพิ่มเติมได้ที่นิตยสาร ModernMom สำหรับเนื้อหาที่ทางรายการจัดเตรียมไว้ให้คุณผู้ชมในวันนี้จะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ModernMom ไฮไลท์สนับสนุนโดยเมนโทลทัมบรรเทาอาการคัดจมูกผื่นคันแมลงกัดต่อยวิงเวียน
งั้นเดี๋ยวฝากคุณหนุ่ยตีไข่สักฟองหนึ่งก่อนนะคะ
ครับผม ได้เลยครับโอ้ตีไข่นี่ผมถนัดฮะชอบฮะ
เอ๊ะจริงๆรังมดที่เราเห็นบนดินเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างเช่นบนนั้นก็จะมีห้องนอน
เด็กกลุ่มที่เรียนว่ายน้ำสม่ำเสมอเนี่ยจะเป็นเด็กที่มีการพัฒนากล้ามเนื้อได้ดีทุกทุกอย่างรอบด้านนะคะ
น้องก็จะมีอาการจาม มีคัดจมูก หายใจเสียงดังอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หายใจยาก แล้วก็ยิ่งเวลานอนนะคะ น้องก็จะหายใจทางปาก หายใจทางจมูกไม่ได้
ค่ะ
ช่วงอุ่นรักวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหนูน้อยคนเก่งที่ผ่านการคัดเลือกจากโครงการ ดี จี Kids Talent Show ช่วงเมนูหน้าหม่ำสนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวไลซ์ลี่
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเมนูหน้าหม่ำนะคะ เช้าๆแบบนี้คุณแม่มีเมนูสำหรับลูกน้อยหรือยังคะ ถ้ายังฟังทางนี้เลยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับ breakfast หรือว่าอาหารเช้าที่ทั้งอร่อยแล้วก็ได้คุณค่าทางโภชนาการแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับเมนูหน้าหม่ำของเราในวันนี้ วันนี้ต้องไปพบกับแขกรับเชิญของเราก่อนนะคะ คุณพ่อนักไอทีคุณหนุ่ยพงสุขหิรัญพฤกษ์ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับโหเป็นเกียรติมากครับวันนี้
โอ้ ดีมากเลยวันนี้ก็จะมาช่วยทำเมนูน้ำหม่ำใช่ไหมคะ
ฮะ มา ได้เลยหน้าหม่ำกับ modern mom แต่ผม modern dad นะครับฮ่า
เดี๋ยวนี่ เอางั้นถามก่อนเลยในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีเนี่ย
ฮะ โอ้อย่างนั้นเลยครับก็ทำรายการด้านไอทีอย่างยาวนานแค่นั้นเอง
แต่แต่ก็ต้องมีความผูกพันมีรู้มากกว่าใช่ไหมคะทีนี้เรื่องของการเลี้ยงลูกในยุคไอทีอย่างเงี้ย
ครับครับครับ อืม ฮะ
อืมซันนี่ก็เป็นห่วงเหมือนกันโอ้เนี่ยเห็นไหม
นี่เลย นี่เลย ไม่ต้องห่วงเลยนี่นี่ใครๆก็เลี้ยงลูกด้วยแท็บเล็ตทั้งนั้นแหละโอ้โห
มาพร้อมกับหน้าจอค่ะ <laughs> แต่มันเยอะไปก็ไม่ได้ใช่ไหมคุณ
คืองี้ผมมีหลักการง่ายๆนะครับไม่ให้ความเป็นเจ้าของกับลูกความหมายคือพ่อแม่มีอุปกรณ์พวกนี้ใช้ตามความจำเป็น
อืม อ๋ออ่ะ
เมื่อลูกอยากเล่นต้องขออนุญาตทุกครั้งแต่ว่าเราจะไม่ได้ผลักสิ่งนี้ให้กับเด็กแล้วบอกว่าเป็นของเธอนะเธอรับผิดชอบเอง
อืม ใช่ ค่ะ
คือเราไม่ได้ให้ความเป็นเจ้าของเพื่ออะไรครับเพื่อให้เขามีเวลาในการที่เขาจะเล่นในแต่ละครั้ง
อืมอ่ะมาพูดถึงเข้าเรื่องของอาหารกันดีไหมคะ
ได้เลยครับโอ้โหเห็นแล้วอยากกินแล้วครับ
<laughs> พูดถึงเรื่องของอาหารจานโปรดของลูกสองตอนนี้มีน้อง
ฮะ ฮะ มีสองคนครับอ่ามีอยู่นี่กับมานี่
อยู่นี้ใช่ไหมคะ อยู่นี่นี่คือห้าขวบใช่ไหมคะพอๆกับพอๆกับเลล่าเลยห่างกันปีเดียวแล้วก็
อ่าจะห้าขวบ ใช่ครับ
น้องมานี่คือ
มานี่ก็จะหนึ่งขวบ
อืมแล้ว
ใกล้จะหนึ่งขวบแล้วครับ
ธรรมดาทำอาหารอะไรให้น้องได้ทานกันไหมคะ
อ่าปกติเนี่ยคุณแม่เขาจะทำตอนเช้าแต่ผมเนี่ยจะใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ที่ว่างก็คือผมก็จะเข้าครัวทำอะไรบ้างผมชอบเอาอกไก่
อืม ค่ะ ค่ะ
อกไก่ที่เอาหนังออกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปอ่าประกอบกระบวนการกับพวกเกลือ sea salt อะไรต่างๆแล้วก็เข้าไปอบ
อ๋อ
โปะด้วยพวก cottage cheese อะไรประมาณนี้เป็นเขาเรียกอาหาร clean ใช่ไหมอ่า
โอ้โห แล้วนี่คือทานให้ทำให้ลูกทานเหรอคะลูกทานแบบนี้เหรอ
ดูดีไงดูดี ลูกชอบลูกชอบก็คือผมก็จะมีถ้าเกิดเป็นชิ้นของแม่ของผู้ใหญ่เราก็จะโปะพริกไทย
ค่ะอ่า ค่ะ
ใส่ความเป็นเครื่องเทศเยอะหน่อยแต่ของลูกเนี่ยเราก็จะไม่เราก็จะเอาความเผ็ดออกอ่าลูกชอบครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างนุ่มถ้ากินสดๆครับ
ค่ะ ไม่ต้องอ๋อ ดีมาก อ่ะ โอเคงั้นเรามาดูนะคะวันนี้เราจะทำเมนูหน้าหม่ำจะเป็นอาหารเช้านะคะของเด็กๆนะคะ
ครับ ครับ ได้เลย
ชื่อว่าไข่คนบนมันทอดค่ะเรามาดู
โอ้โหผมช่วยเชียร์
ส่วนผสมกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ครับ
ขั้นตอนแรกค่ะก็จะเทน้ำมัน
ฮะ โอ
ลงในก้ระทะนิดหน่อยนะคะ
นี่ rice bran oil ใช่ไหมฮะ
Rice Bran Oil น้ำมันรำข้าวนั่นเองค่ะ
ว้าวนี่นี่นี่
งั้นเดี๋ยวฝากคุณหนุ่ยตีไข่สักฟองหนึ่งก่อนนะคะ
ครับผม ได้เลยครับโอ้ตีไข่นี่ผมถนัดฮะชอบฮะฟองเดียวเหรอฮะ
ฟองเดียวก่อนค่ะ เอาละค่ะกำลังเหลืองได้ที่แล้วเทลงไปเลยค่ะใช
อ่า ฮะถึงเวลานะฮะโอ้โห่นี่ผลงานอันภูมิใจสร้างผม
ระหว่างนี้ก็ขออีกสามฟองเลยนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการทำไข่คนและที่จะมาโปะอีกทีค่ะทีเดียวใช่
อยากเพิ่มครับ โอ้โหสบายฮะ สามฟองนี่ ได้เลยครับสามฟองพร้อมกันเลยนะฮะเยี่ยมเลยครับ
ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการทำไข่คนนะคะ
ครับอืม
ที่เลือกใช้น้ำมันรำข้าวก็เพราะว่าไม่มีกลิ่นแล้วก็รสชาติเป็นกลาง
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถชูกลิ่น
โอ้ครับ
แล้วก็รสชาติตามธรรมชาติของอาหารได้เป็นอย่างดี
อืม
และที่สำคัญนะคะ จะมีประโยชน์ต่อลูกน้อยมากๆเลยเพราะว่าในน้ำมันรำข้าวก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติอยู่หลายชนิดทั้ง oryzanol phytosterol และก็วิตามิน
ฮะ โอ้โห นี่ แอนตี้เลยทีเดียว
อี ด้วย
โอ้โหนี่เริ่มสาบส่งแล้วครับ
มั่นใจได้เลย
<laughs>
ตอนนี้ที่ซินดี้ผัดนะคะก็จะมีแฮม
ฮะ
แฮมแล้วก็มันฝรั่งที่เราหั่นเป็นลูกเต๋า อันนี้นำไปลวกให้สุกแล้วนะคะ
อือฮึ
เทเลยค่ะ
ไปเลยนะฮะ
ว้า
ว้าบนี่นี่นี่โอ้โห อ่าพร้อมครับผมอ่าเอาให้ครบเลยนะครบทุกแบบเลย
พร้อมชิม ที่มีในข้างล่างด้วยเนาะ
อันนี้เหมาะกับลูกน้อยเลย
มื้อนี้
เยี่ยมเลย
แล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Electrolux Home Inspirations ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ที่เอื้อเฟื้อทั้งสถานที่และอุปกรณ์ในการทำอาหารค่ะ
โอ้ดูดีมากๆเลยที่เนี่ยนี่
<laughs> เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะกับเมนูหน้าหม่ำค่ะ คุณผู้ชมคะทราบไหมคะว่าการฝึกประสาทสัมผัสด้านต่างๆให้กับเด็กเล็กๆไม่ได้เพียงแค่เกิดความสงสัยและเพิ่มความอยากรู้ในสิ่งต่างๆได้เท่านั้นนะคะแต่เจ้าความสงสัยนี่แหละค่ะที่จะเป็นตัวช่วยเพิ่มเส้นใยในสมองของลูกน้อยทำให้เด็กๆมีพัฒนาการด้านสติปัญญาที่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะทราบอย่างนี้แล้วอย่ารอช้าค่ะวันนี้คุณหมอพงศักดิ์น้อยพยัคฆ์กำลังรออยู่ในช่วงสารพันเจ้าตัวน้อยกับกิจกรรมรังมดจำลองค่ะจะสนุกแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสารพันเจ้าตัวน้อย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เดอร์มาพร การได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่เพียงแค่ให้ลูกน้อยได้เรียนรู้ตามวัยแล้ว ยังเป็นการเสริมสายใยรักให้กับครอบครัว แต่ถ้าบ้านไหนยังไม่รู้ว่าจะทำกิจกรรมอะไรกับลูกน้อย วันนี้ช่วงสารพันเจ้าตัวน้อย มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีครับคุณแม่แพทแล้วก็น้องหว่าหวานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับตอนนี้อายุจะสี่ขวบแล้วพัฒนาการเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยไหมครับ
ค่ะ อืมน้องมีพัฒนาการที่สมวัยดีนะคะคุณหมอแต่ตอนนี้คุณแม่เริ่มกลุ้มใจเกี่ยวกับกิจกรรมที่จะมาเล่นกับเขาอะค่ะ
ครับ อ๋อจริงๆเด็กขนาดนี้อายุขนาดนี้ก็มักจะเบื่อง่ายนะครับเวลาที่เล่นอะไรก็อาจจะแบบว่าเปลี่ยน ส่วนความสนใจไม่ค่อยนานเท่าไหร่เด็กๆเองจะเสียเวลาเสียโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองผ่านกิจกรรมอื่นๆโดยเฉพาะกิจกรรมที่ทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่นี่แหละครับวันนี้คุณหมอมีกิจกรรมนะครับที่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆสามารถจะทำร่วมกันได้นะคะไม่ยากเลยหาข้าวของที่มีอยู่ในบ้านนะมาทำรังมดจำลองกันนะครับสนใจไหมคะ
อืม
นะครับกิจกรรมนี้ก็หาอย่างเช่นกล่องลังกระดาษที่บ้านเนี่ยนะครับแล้วก็หาอย่างเช่นกระดาษนะที่จะวาดเป็นรูปตัวมดบ้างวาดเป็นรูปอะไรนะครับสีกาวกรรไกรมาตัดกันเสร็จแล้วเราก็มาจินตนาการกันกับลูกนะครับหรือว่าเอ๊ะจริงๆรังมดที่เราเห็นบนดินเนี่ยมันมีอะไรบ้างอย่างเช่นบนนั้นก็จะมีห้องนอนเป็นห้องนอนของนางพญาบ้างล่ะห้องอาหารบ้างล่ะตรงนั้นเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ผ่านจากสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ได้ทำแล้วก็เล่นกับลูกนี่แหละครับคือนอกจากว่าจะมีโอกาสที่จะพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์พัฒนาการทางด้านอารมณ์และสังคมแล้วเนี่ยนะครับคุณแม่เวลาที่เด็กๆนั้นเขามาทำร่วมกับเราเขาก็จะมีโอกาสที่จะฝึกการทำงานของกล้ามเนื้อมือฝึกในเรื่องของการวิเคราะห์หรือจะเรียนรู้ว่าเอ๊ะรังรังมดที่เราเห็นเนี่ยมันมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างตอบเป็นการต่อยอดจินตนาการของเด็กๆต่อไปในอนาคตได้ด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อเป็นกิจกรรมสุดสัปดาห์ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับครับ
ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ
ครับ ยินดีครับ ยินดีครับคุณแม่พัดกับน้องวาวาครับ
ค่ะ
เมื่อลูกน้อยได้ทำกิจกรรมแสนสนุกแล้ว คุณแม่อย่าลืมดูแลมือน้อยๆของลูกน้อย เพื่อป้องกันเชื้อโรคร้ายและแบคทีเรียต่างๆ ที่ติดตามฝ่ามือ ด้วยสบู่เหลวเดวันพรสูตร Evening Primrose Oil ที่มอบความชุ่มชื้น อ่อนโยน และไม่ระคายเคืองผิวลูกน้อยด้วยนะคะ ช่วงคุณแม่เกรด เอ สนับสนุนโดยโรงเรียนสอนว่ายน้ำแมนตาคิส
สวัสดีค่ะ พบกับปีปี้ปิริยพรทากสึในช่วงคุณแม่เกรด เอ ที่จะมาแนะนำเคล็ดไม่ลับในการดูแลลูกน้อยและทุกคนในครอบครัวค่ะ พูดถึงเรื่องการว่ายน้ำเชื่อว่าทุกคนคงทราบข้อดีกันอยู่แล้ว แต่รู้ไหมคะว่าในต่างประเทศนั้น เขาให้ความสำคัญกับการว่ายน้ำของเด็กเล็กเป็นอย่างมาก โดยให้เรียนรู้การว่ายน้ำตั้งแต่ยังเป็นทารกเลย ไม่ใช่เป็นแค่กิจกรรมเพื่อให้ความสนุกสนานเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเรื่องความปลอดภัยที่ให้เรียนรู้การเอาตัวรอดเมื่อจมน้ำอีกด้วยค่ะ
สิ่งที่เด็กจะได้รับจริงๆเลยอันดับแรกนะคะอะไรคือปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้น้องจมน้ำบ้างนะคะอันดับที่สองน้องจะได้พัฒนาเรื่องของ ร่างกายอารมณ์สังคมแล้วก็สติปัญญานะคะในงานวิจัยในเมืองนอกเนี่ยพบว่าเด็กกลุ่มที่เรียนว่ายน้ำสม่ำเสมอเนี่ยเด็กกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นเด็กที่มีการพัฒนากล้ามเนื้อได้ดีทุกทุกอย่างรอบด้านนะคะเขาจะมีความพร้อมนะคะในการใช้กล้ามเนื้อในกิจกรรมที่ยากต่อไปเมื่อเขาโตขึ้นส่วนด้านสติปัญญาเนี่ยเด็กที่เรียนต่อสม่ำเสมอกลุ่มนี้นะคะเขาจะมีการจัดการกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ค่อนข้างดีนะคะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาจะพัฒนาทางด้านภาษาไปด้วยในตัวนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือพัฒนาการทางด้านอารมณ์เขาจะมีการจัดการกับอารมณ์ของเขาได้ค่อนข้างดีนะคะจัดการกับระเบียบวินัยจัดการกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเขาได้ค่อนข้างดีกว่าเด็กที่ไม่ได้ไม่ได้เรียนว่ายน้ำสม่ำเสมอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาพร้อมในพัฒนาการรอบด้านจะทำให้เขาเป็นเด็กกลุ่มที่เขามีความมั่นใจในตัวเอง ภาคภูมิใจในตัวเอง หรือมีคำว่า self esteem นะคะ เมื่อเขาภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ยมันเป็นพื้นฐานในการพัฒนาคนให้สำเร็จต่อไปในอนาคต
ได้ฟังข้อดีจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องการว่ายน้ำไปแล้ว ดังนั้นคุณแม่ก็ควรที่จะเลือกสถาบันที่มีมาตรฐาน และก็มีแบบแผนการเรียนที่เหมาะสมสำหรับเด็กในแต่ละช่วงวัยทำให้เรามั่นใจได้เลยค่ะว่าการเรียนรู้ของลูกเราจะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพที่ดีค่ะ และนี่ก็เป็นเคล็ดไม่ลับในช่วงคุณแม่เกรด เอ ที่นำมาฝากกันค่ะ
ช่วงพ่อแม่มือหนึ่ง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ให้ความหอม โอ ทู Clean Spray
คุณผู้ชมคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเด็กเล็กก็จะป่วยได้ง่ายขึ้นนะคะโดยเฉพาะอาการจามอย่างต่อเนื่องเพราะคัดจมูกซึ่งอาการนี้อาจจะเป็นสัญญาณของอาการภูมิแพ้ได้นะคะไปคุยกับเจ้าตัวเลยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะคุณก้อย
สวัสดีค่ะคุณซินดี้
ทราบมาว่าน้องกันน้องชายลูกชายใช่ไหมคะมีอาการภูมิแพ้เหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้น้องอายุแค่ขวบกว่าๆค่ะแต่เวลาน้องมีอาการจะน่าสงสารมากเลยค่ะ
อืมแล้วพอจะทราบไหมคะว่าเอ่ออาการเป็นยังไงบ้างแล้วก็ส่วนใหญ่จะมาช่วงไหนยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นช่วงอากาศเย็นๆนะคะน้องก็จะมีอาการจามมีคัดจมูกหายใจเสียงดังอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
หายใจยากแล้วก็ยิ่งเวลานอนนะคะน้องก็จะหายใจทางปากหายใจทางจมูกไม่ได้
อืม ค่ะ
ใช่แล้วถ้าแบบว่า มากเยอะๆอะค่ะเขาจะผื่นขึ้นตาด้วยถ้าช่วงอากาศร้อนอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาก็จะจามคัดจมูกแล้วก็มีน้ำมูก
โอ้โฮมีอาการทั้งอากาศร้อนและอากาศเย็นด้วย
น้ำมูกเหมือนกัน ใช่ค่ะ
แล้วอย่างงี้พอจะทราบไหมคะว่ามาจากสาเหตุอะไร
เท่าที่คุยกับคุณหมออะค่ะคุณหมอก็แจ้งว่ามีจากหลายสาเหตุแต่หนึ่งในสาเหตุอะค่ะมาจากพันธุกรรมของก้อยด้วย
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งมาจากสภาพแวดล้อม
ค่ะ
แล้วก็สภาพอากาศสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่นละอองเงี้ยค่ะจะทำให้น้องไปช่วยกระตุ้นให้น้องมีอาการมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะแสดงว่ามีปัจจัยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกด้วยอย่างงี้คุณแม่มีวิธีดูแลยังไงบ้างอะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก้อยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องความสะอาดค่ะ การกำจัดฝุ่นภายในบ้านเป็นพิเศษ อย่างการใช้สเปรย์ปรับอากาศออร์แกนิกเพื่อปรับสภาพห้องให้อากาศสะอาดและสดชื่นค่ะ และยังสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยค่ะ เป็นตัวช่วยในการปรับสภาพอากาศภายในบ้านของก้อยค่ะ แล้วก็ก้อยจะเก็บข้าวของน้องให้เป็นระเบียบอะไรเงี้ยค่ะ ป้องกันฝุ่นละออง ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆเพื่อให้ความอุ่นแก่น้องอะค่ะ
ค่ะดีแล้วจริงๆแล้วการดูแลความสะอาดภายภายในบ้านเรื่องของการฆ่าเชื้อเนี่ยไม่ได้เป็นแค่การบรรเทาอาการภูมิแพ้ของลูกน้อยด้วยแต่มันก็ช่วยในเรื่องป้องกันโรคอื่นๆของคนอื่นๆที่อยู่ในบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมแล้วอย่างงี้เวลาเราอยากจะออกไปนอกบ้านเราจะมีวิธีการดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ตอนแรกก็จะไม่ให้ออกนอกบ้านค่ะเพราะว่ากลัวกังวลแต่เพื่อ
อืม
หลังๆได้แนวความคิดมาใหม่อะค่ะอยากให้น้องเข้าสังคมสู่ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็จะทำความสะอาด
อืม
ของเล่นลูกแล้วก็ฆ่าเชื้อโรครถเข็นอะไรเงี้ยค่ะก่อนและหลังใช้ซึ่งจะเพิ่มความมั่นใจได้มากเลยค่ะ
โอ้ดีมากเลยดูแลความแข็งแรงของทั้งลูกด้วยแล้วก็หมั่นดูแลทำความสะอาดของใช้ของเด็กด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยนะคะยังไงฝากคุณผู้ชมที่มีลูกเล็กที่อาจจะมีอาการภูมิแพ้นะคะนำวิธีของคุณก้อยไปใช้ได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณก้อยมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ช่วงอุ่นไอรัก สนับสนุนโดยนมแพะดีจี สาม Advance ความจำที่ดีจากสมองที่ดี รวมถึงการส่งเสริมอย่างถูกต้องและเหมาะสมตามวัยนั้น จะทำให้เด็กเก่งและมีความสุขค่ะ ซึ่งช่วงอุ่นไอรักวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหนูน้อยคนเก่ง ที่ผ่านการคัดเลือกจากโครงการ ดี จี Kids Talent Show ที่คุณแม่จะมาเผยเทคนิคการเลี้ยงลูกให้เติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นคนเก่งและมีความสุขได้อย่างไรไปชมกันค่ะ
ตอนนี้น้องอันปังอายุสองขวบแล้วค่ะ น้องเป็นเด็กอารมณ์ดี ชอบเรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว ในฐานะที่เป็นคุณแม่ก็เลยจัดสิ่งแวดล้อมต่างๆ ให้เหมาะกับการเรียนรู้ของเขา ให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบ ซึ่งจะเห็นได้ว่าน้องมีพัฒนาการอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะทักษะทางด้านความจำค่ะ
กิจกรรมที่เล่นกันบ่อยๆก็คือเกมทายตัวอักษร ซึ่งน้องก็สามารถตอบได้ถูกทุกตัวอักษรเลยค่ะ
พี่ปังนี่ตัวอะไรลูก อันนี้ตัวอะไรคะ X C cat อันเนี้ยลูก A A อะไรลูก Apple
เคล็ดลับในการพัฒนาทักษะความจำให้กับลูกคือการทำบ่อยๆซ้ำๆค่ะ อย่างเช่น การทบทวนชื่อสิ่งของต่างๆภายในบ้าน รวมไปถึงการเล่นเกมกระตุ้นความจำ เน้นการกระตุ้นการรับรู้ของเด็กในหลายด้าน เพื่อให้มีความจำเพิ่มมากขึ้น เวลาทำกิจกรรมเหล่านี้ก็จะพูดคุยและมีปฏิสัมพันธ์กับเขาด้วย คอยให้คำแนะนำและให้กำลังใจอยู่ข้างๆตลอดเวลาค่ะ
เด็กแต่ละคนนั้นเกิดมาพร้อมทักษะความสามารถที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ต้องคอยสังเกตความถนัดของเขา จะได้ส่งเสริมให้ถูกทาง แต่อย่างไรก็ตามต้องไม่บังคับและชี้นำจนเกินไปค่ะ
นอกจากนี้เรื่องอาหารและโภชนาการก็สำคัญค่ะ ตอนนี้น้องเริ่มทานอาหารเสริมแล้ว เมย์ก็ได้ให้ทานของที่มีประโยชน์ต่อสมอง สำหรับนมเมย์เลือกนมแพะค่ะ เพราะมีโปรตีนนุ่ม ย่อยง่าย ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้อย่างเต็มที่ เติบโตแข็งแรง ไม่ป่วยบ่อย มีพัฒนาการดี น้ำหนักตัวสมวัยค่ะ
ในเด็กอายุที่มากกว่าหนึ่งขวบ ควรรับประทานอาหารหลัก สาม มื้อ ร่วมกับนมแม่หรือนมอื่นเป็นอาหารเสริมวันละ สองถึงสาม แก้ว นมแพะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เนื่องจากนมแพะมีโปรตีนที่นุ่มและย่อยง่าย มีไขมัน เอ็ม ซี ที Oil ช่วยทำให้ลูกมีน้ำหนักตัวดีและพัฒนาการสมวัย อีกทั้งนมแพะก็ยังมีแคลเซียมในปริมาณสูง ช่วยในการเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟันให้ลูกน้อยด้วยค่ะ
ช่วง ModernMom News เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมากรมป่าไม้ร่วมกับบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งจำกัดมหาชนได้จัดพิธีมอบรางวัลป่าชุมชนตัวอย่างถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งได้รับเกียรติจากท่านองคมนตรีนายอัมพลเสนานรงค์มาเป็นประธานในครั้งนี้
การประกวดป่าชุมชนตัวอย่างเป็นกิจกรรมหนึ่งในการช่วยสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ผืนป่าของประเทศ
สำหรับการประกวดป่าชุมชนในปีนี้แบ่งเป็นสองประเภทคือรางวัลป่าชุมชนระดับประเทศและรางวัลป่าชุมชนดีเด่นด้านเยาวชนคนรักป่าโดยป่าชุมชนบ้านต่อแพอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศส่วนป่าชุมชนโนนใหญ่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษคว้ารางวัลเยาวชนคนรักป่าโดยป่าชุมชนที่ได้รับรางวัลต่างแสดงให้เห็นถึงกระบวนการบริหารจัดการและการดูแลรักษาป่าไม้ชุมชนตามแนวคิดคนอยู่ดีธรรมชาติอยู่ได้จึงนับได้ว่าการดำเนินงานโครงการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจโดยวัดจากการเพิ่มจำนวนการจดทะเบียนป่าชุมชนและการสมัครเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมากและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ป่าชุมชนจังหวัดใดจะคว้ารางวัลชนะเลิศระดับประเทศต้องคอยติดตามกันต่อไปครับ
สุดท้ายนี้คุณผู้ชมท่านใดมีข้อติชมหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับการตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูก ส่งมาเลยนะคะที่ Facebook ModernMom ที วี หรืออยากจะชมรายการย้อนหลังก็คลิกไปที่ mommypedia dot com หรือ search คำว่ารายการ ModernMom ใน YouTube ก็เจอเช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณโครงการบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นดีไลท์วงแหวนวัชรพลที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ ModernMom เพราะ ModernMom เข้าใจเข้าถึงทันยุคสมัยเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูก เสาร์หน้าเวลาเดิมเรามีนัดกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ